ใครที่มีบ้านใครที่มีที่ดินนะครับแล้วทุกวันนี้เนี่ยมีชื่ออยู่คนเดียวแต่ท่านเนี่ยมีคู่สมรสมีสามีมีภรรยานะครับแล้วตอนซื้อที่ดินเนี่ยหรือซื้อบ้านเนี่ยใส่ชื่อไปหนึ่งคนนะครับแล้วต่อมาวันหนึ่งเนี่ยเราเปลี่ยนใจนะครับอยากจะให้มีการ ที่คู่สมรสหรือภรรยาหรือสามีเนี่ยมีชื่อร่วมอยู่ในเอกสารสิทธิ์นะครับ ที่อยู่หลังโฉนดนะครับ โฉนดนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโฉนดที่ดินเปล่าๆหรือว่าโฉนดที่มีที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยแต่เราอยากจะเอาอีกคนนึงเนี่ยไปใส่ในชื่อหลังโฉนดเนี่ยได้ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือว่ากรณีที่เราประสงค์นะครับอยากจะมีชื่อร่วมอยู่ในโฉนดนะครับโดยที่ เราเนี่ยได้มานะครับสินสมรสตรงนั้นเนี่ย ได้มา ขณะที่เราแต่งงานกันแล้วจดทะเบียนกันแล้วเรียกว่าสินสมรสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใส่ชื่อคนเดียวหรือใส่ชื่อสองคนเนี่ยมันมีค่าเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะไม่สบายใจนะครับว่าเฮ้ยซื้อแล้วเนี่ยเอาเงินของครอบครัวเอาเงินของบ้านแล้วไปใส่ชื่อของภรรยาหรือสามีคนเดียวเนี่ย แล้วต่อมาวันนึงเนี่ยเราอยากจะให้สบายใจบางทีเนี่ยตัวเราเองที่ถืออยู่คนเดียวเนี่ยเราก็ไม่สบายใจนะครับว่าทำไม เป็นชื่อเราคนเดียวนะครับแต่บางครั้งบางกรณีก็คู่สมรสของเราก็อาจจะไม่สบายใจก็ได้นะครับว่าเฮ้ยมันหามาด้วยกันผ่อนมาด้วยกันซื้อมาด้วยกันแล้วทำไมมีชื่อของ คู่สามีภรรยาคนใดคนหนึ่งคนเดียวนะครับแล้วประสงค์อยากจะเติมชื่อเราเนี่ยไปหลังโฉนดเนี่ยอย่างนี้มันต้องทำยังไงนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายๆนะครับข้อแค่ท่านเนี่ยเอาเอกสารสิทธิ์ของท่านที่มีอยู่เนี่ยนะครับไปที่สำนักงานที่ดินนะครับแล้วก็ไปแจ้งเขาว่าเราเนี่ยเป็นสามีภรรยากันนะครับแล้วมีความประสงค์ที่จะเติมชื่อเข้าไปนะครับในเอกสารสิทธิ์นะครับในเอกสาร โฉนดนะครับด้านหลังโฉนดเนี่ยต้องการปรากฏชื่อทั้งคู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นการให้หรือการให้เฉพาะส่วนหรือการแบ่งเฉพาะส่วนนะครับเป็นเรื่องของการที่ สามีหรือภรรยาเนี่ยจะไปจดทะเบียนเพื่อเข้าชื่อร่วมตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการจดแบบนี้นะครับสามารถทำได้นะครับตามหลักกฎหมายนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรมากมายเลยนะครับก็อาจจะเสียแค่ค่าธรรมเนียมหลัก สิบหลักร้อยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วทำได้ง่ายๆภายในวันเดียวนะครับซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะเคยทำมาแล้วสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำนะครับก็กรุณากดคลิปนี้นะครับบันทึกคลิปนี้แล้วก็แชร์คลิปนี้ เพื่อที่จะให้ทุกคนหลายๆคนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเราเนี่ยได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับเพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ย มีข้อไม่สบายใจมีข้อขัดข้องนะครับว่าเกิด มีปัญหาขึ้นมาแล้วจะทำไงเป็นชื่ออีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าใครที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำของผมเนี่ยไปประยุกต์ใช้ไปทำได้นะครับ แต่มันมีอีกกรณีหนึ่งนะคือคนที่จะมีชื่อเข้ามาในโฉนดที่ดินของเราด้วยเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไรกับเราเลยนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรกับเราเลยนะครับแต่ ประสงค์ที่จะเอาเข้ามา อันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ต่างอะไรกับการขายนะครับ การที่เอาชื่อบุคคลที่สองที่สามเนี่ยเข้ามาอยู่ร่วมในโฉนดของเราเนี่ย นั่นหมายความว่าเป็นการจดทะเบียนถือกรรมสิทธิ์ร่วมนะครับถือกรรมสิทธิ์ร่วมแบบไม่ได้ต่างอะไรกับการขายนะครับเขาจะจดกันเลยว่า สมมติว่าที่ หนึ่งไร่นะครับ สี่งานหนึ่งไร่คือสี่งานนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าคนที่จะเข้ามาถือกรรมสิทธิ์ร่วมตรงนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะถือแค่หนึ่งงานก็ไปจดไว้เป็นว่า หนึ่งในสี่นะครับที่จะถือกรรมสิทธิ์ร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จดตรงนั้นเนี่ยจะต้องเสียค่าธรรมเนียมเสียค่าใช้จ่ายเหมือนกับการซื้อขายที่ดินปกติเลยนะครับ มันต่างกับกรณีที่ผมบอกเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะ เอาใครก็ตามนะครับเข้ามาอยู่ในโฉนดใบเดียวกันเนี่ยท่านต้องคิดให้ดีๆนะครับเพราะว่าการเอาเข้ามาเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นคู่สามีภรรยากันเนี่ยมันก็เหมือนการขายดีๆนี่เองนะครับเป็นการถือเฉพาะส่วนนะครับก็จะบอกเลยว่าเดิมทีผมมีสี่งานหนึ่งไร่เนี่ยหนึ่งไร่หรือเทียบเท่ากับสี่งานเนี่ยนะครับก็คือ สี่ร้อยตารางวาแล้วกันผมพูดง่ายๆเพราะทุกคนบางทีพูดเรื่องงานเรื่องตารางวาเนี่ยมันจะงงนะครับ สี่ร้อยตารางวานะครับเท่ากับหนึ่งไร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีบุคคลใดคนหนึ่งเนี่ย มาขอ จด ครับหรือมาขอซื้อแต่ยังไม่มีการแบ่งโฉนดนะครับแล้วก็ขอเติมชื่อเข้าไปในโฉนดแล้วบอกว่าเป็นของเขาเนี่ยหนึ่งร้อย จากสี่ร้อยก็คือหนึ่งในสี่นะครับหนึ่งส่วนในสี่ส่วนนี้เนี่ยครับก็ส่วนตรงนี้เนี่ยจะต้องตีเป็นมูลค่าขึ้นมาถ้าท่านซื้อขายท่านก็ต้องจดทะเบียนว่าส่วนตรงนี้เนี่ยการถือกรรมสิทธิ์ร่วมตรงนี้เนี่ยท่านจ่ายเป็นค่าตอบแทนนะครับเป็นค่าตอบแทนก็คือราคาที่ซื้อขายนี่เองแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายในการโอนเหมือนกับการซื้อขายปกตินะครับส่วนท่านจะไปแบ่งแยกโฉนดกันทีหลังอะไรนี่คนละเรื่องกันอีกเรื่องนึงแต่ในขั้นตอนนั้นเนี่ยท่านจะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับอาจจะมีเสียค่าแบ่งรางวัดแบ่งแยกอะไรเงี้ยค่าออกใบโฉนดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการโอนอะไรแล้วนะครับเพราะว่าการที่เอาเข้ามาครั้งนั้นเนี่ยท่านเสียค่าโอนไปแล้วนะครับเหมือนกับการซื้อขายดีๆนี่เอง ผมขอทวนอีกทีนะครับถ้าเป็นคู่สามีภรรยากันแล้วประสงค์จะเข้าชื่อร่วมนะครับในโฉนดเดียวกันนี้นะครับซึ่งเป็นโฉนดที่ได้มาระหว่างสมรสเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าโอนค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะถือว่าบุคคลสามีภรรยาเนี่ยเปรียบเสมือนบุคคลเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กฎหมายก็ให้สิทธิ์ตรงนี้นะครับไม่ต้องเสียค่าโอนค่าอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ต้องจ่ายเงินจ่ายอะไรกันเสียแค่ธรรมเนียมนะครับเสียแค่ค่าธรรมเนียมหลักร้อยหลักสิบนะครับ แต่ถ้าเป็นบุคคลอื่นนะครับจะทำแบบนี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายการโอนเสียเงินเสียทองนะครับเหมือนกับการซื้อขายดีๆนี่เองนะครับแล้วใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับแล้วอยู่ในสภาพแบบไหนเป็นคู่สามีภรรยากันหรือจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นบุคคลอื่นที่ต้องการจะเข้าชื่อร่วมเพื่อมีวัตเพื่อมีวัตถุประสงค์อย่างอื่นเช่นจะขาย จะแบ่งแยกกันภายหน้านะครับแบบนี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายเหมือนกับการโอนทั่วๆไปเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังคิดจะทำแบบนี้หรือกำลังจะ นึกไม่ออกว่าต้องทำยังไงนะครับการที่เราจะเข้าชื่อร่วมนะครับต้องทำอะไรบ้างนะครับอันนี้แนะนำเลยครับไปติดต่อที่สำนักงานที่ดินนะครับสำนักงานที่ดินที่เรามีชื่ออยู่นะครับที่โฉนดใบนั้นมีชื่ออยู่ในเขตพื้นที่นั้นนะครับก็ไปติดต่อขอดำเนินการตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะดำเนินการให้เรานะครับ การจดเพิ่มชื่อแบบนี้เนี่ยทำภายในหนึ่งวันนะครับทั้งสองกรณีนะครับแต่ถ้ากรณีที่ เป็นบุคคลอื่นแล้วต้องการทำเนี่ยแล้วต้องการจะแบ่งแยกในอนาคตเนี่ยอันนี้ต้องใช้เวลาเพิ่มเติมนะครับในการรังวัดแบ่งแยกแล้วก็มีการเขียนโฉนดแยกออกมานะครับมีแปลงคงแปลงแยกออกไป ก็ใครที่ ได้ยินคลิปนี้แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดอะไรมาด้วยนะครับแล้วก็บันทึกเซฟนี้แล้วก็ฝากติดตามช่องของเอก Property Man ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินอะไรเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องทุกคนนะครับที่เป็น แฟนคลับที่เป็น ผู้ติดตามของช่องนี้นะครับได้รับข้อมูลได้รับความรู้ เกี่ยวกับที่ดินไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนให้ความสนใจและก็ติดตามคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ